จงเมตตา ปกป้องคุ้มครองคาถาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ยั่ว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  ยั่ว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  ยั่ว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 
<laughs>
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม
เดี๋ยวเรามาดู
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
น้องๆกันรำกันนะคะทุกคน ตอนนี้แอนก็ขอพักถ่ายคลิปก่อนนะคะทุก
สมดาวนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ
อันนี้ก็เป็นวันที่4นะคะ ในการรำของน้องแหม่มนะคะทุกคน แล้วก็มีน้องเบ้นมีแนนด้วยนะคะ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
รำกับ ช่องเบ้นกกอกนะคะทุกคน พรุ่งนี้พวกเราก็จะไปจำปาดงกันแล้วนะคะ
ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยน้ำใจให้มีสุขล้น
ถ้าเขารำท่าใหม่เราก็สามารถ
หมดยากทุกความกังวล
รำไปกับ พี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้นะคะ
กับคนไร้โร
เราก็ต้องฝึกให้มีพื้นฐานไว้ก่อนเนาะ
คา
เดี๋ยวเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราก็จะไปซ้อมที่นู่นอีกนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเราต้องมีเทคนิคก่อน
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
เออ ตอนนี้แนนก็กำลังฝึกเอียงข้างนะคะ เอียงไปกับมือนะคะทุกคน เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เข้าแล้ว เข้าจังหวะแล้ว โอเค โอเคนะคะ สำหรับ <laughs> คลิปนี้ก็
ไม่เป็นไร
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้โห แต่ละคนนะคะ หน้าเลื่อมมาก
หน้าเลื่อมเลย
โอ้ย โอ้ย อ่ะ เป็นไงทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็กลับไม่ค่ำเท่าไหร่นะคะเนาะ เพราะว่าวันแรกนะคะ ดึกเลยนะคะ ค่ำมืด
วันแรกก็ 1 ทุ่ม
รำพรุ่งนี้คิดว่าได้ไหมแหม่ม
คิดว่าน่าจะได้
น่าจะได้ เราก็ไม่ ถ้ายังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เข้าจังหวะเท่าไหร่ ผิดๆกันบ้างนะคะ แต่เราก็จะซ้อมไปเรื่อยๆนะคะ ไปรำจริงเราก็จะพัฒนาเนาะ เพราะถ้าเราได้รำจริงนะคะ เราก็ได้เท่ากับฝึกฝนการรำไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แต่ละรอบแต่ละรอบนะคะ ดูเหงื่อหน่อยทุกคน เป็นไงแมม มานี่ก่อน โอ้โห
นี่หน้ามันเลย
แต่ละคนนะคะ ดูเหงื่อเต็มเลยนะคะ เหงื่อท่วมเลย เพราะว่าวันนี้เราซ้อมแบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ หลายรอบมากมาก
สามเพลงรวดเลยนะคะ
ใช่ เป็นไงน้องแหม่ม ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
เพราะว่าวันที่ 4 แล้วนะคะ ต้องได้นะคะ
ใช่ วันที่ 4 แล้ว
ไม่ได้ก็ต้องได้นะคะ
ไม่ได้ก็ต้องได้
ก็ถือว่าเก่งนะ ถือว่าเก่ง เพราะว่าไม่รู้รถใครบีบแตรใส่ทุกคน เราอยู่เส้นขาวอยู่นะคะ ไม่ได้ก็ต้องได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ งานใหญ่นะคะ เตรียมตัวนะคะ นางรำ 99 ชีวิตเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีน้องแหม่มด้วยนะคะ แล้วก็แอดมินแนนด้วยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ น่าจะช่วงประมาณนี้นะคะ ช่วงเย็นๆเนาะ
ประมาณช่วงเย็น
ใช่ ดูทุกคนเราออกกำลังกายด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วย ถือว่าได้เผาผลาญไขมันไปด้วยนะคะ คุ้มนะคะ โอ้โห
เหมาะ
น้องแหม่มก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจำท่าก็ได้ จังหวะก็เริ่มได้นะคะ เอวนะคะ แล้วก็มือเท้านะคะ เอวยังแข็งๆอยู่
เอวยังแข็ง
เอวยังแข็งๆอยู่ แต่มือเท้านะคะไปได้แล้วนะคะ เริ่มได้แล้วเนาะ
หอบเลย
ก็ดูแต่หน้านะคะ เหงื่อเต็มหน้าเลยนะคะ ฉันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เขาเมือปะเฮาหรือว่า
คือยังละมั้ง
เมือแล้ว
มือยัง มือที่แบบนี้ ขึ้นสีดำเลย
นะโคกนะ อันนั้นแข็ง เมื่อย เบิ่งหน้าเอ้ยยุ้ย ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราพักกินน้ำกินท่านะคะ พรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ซ้อมนะคะ จะไปรำจริงแล้วนะคะทุกคน สู้ตายนะคะ ปาติโด เหงื่อเต็มเลยนะคะ แม่มเทมากินเนี่ย หน้าโคกนะ เดี๋ยวนะขวดหนึ่งอะ ขวดนั่นไง อยู่ถุงโลตัสน่ะ เดี๋ยวเติมน้ำเติมท่าก่อนนะคะ เพราะว่าเสียเหงื่อไปเยอะแล้วนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแนนกกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะหมั่นลงคลิปนะคะ วันละคลิปสองคลิปนะคะ ให้ FC อัปเดตนะคะ ให้ FC นะคะ ได้ดูนะคะ การฝึกซ้อมการรำของพวกเราในแต่ละวันนะคะ ทุ่มเทมากนะคะทุกคน เลิกงานมาก็มาซ้อมรำต่อนะคะ ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ